วันนี้เราจะมาคุยกันด้วยเรื่องของสมุนไพรนะครับผม อืมมีกลุ่มไหนจะนำเสนอก่อนไหมครับ เชิญยกมือได้เลยครับผม
มะกอก เป็นฐานะผักพื้นบ้าน อยู่ในจำพวกแบบกินแบบผล
ขิง จะใช้ จะใช้รากหรือเหง้า แก้ท้องอืดเฟ้อ ช่วยย่อย ลดอาการอักเสบและปวด
ช่วยในการเพิ่มพลังงานให้สมอง ช่วยชะลอความแก่ลดอาการเสียดท้อง แล้วก็บรรเทาอาการโลหิตจางครับ
ที่เพื่อนพูดมาก็จะมีสมุนไพรอยู่หลายประเภทนะครับผม ทั้งไม้ยืนต้น ไม้ล้มลุก และก็ไม้กินผลได้
ก็จะมีการแยกประเภทไว้สองประเภทหลักๆใหญ่ๆนะครับ ก็คือการแยกประเภทรสชาติของสมุนไพรตามท้องถิ่นนะครับ ก็ ผักที่มีรสขมนะครับ ก็จะเป็นมะระขี้นก บอระเพ็ดสะเดาใบยอเป็นต้นนะครับ แล้วก็ผักที่ออกรสเปรี้ยวนะครับ ก็จะมีใบมะกอก ลูกมะขามป้อมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ผักที่มีรสชาติเผ็ดนะครับ จะมีขิง ข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะครับ ผักที่มีรสชาติหวานก็จะเป็นบวบผักหวานฟักทองแล้วก็มะละกอนะครับ
ก็พูดไปเยอะแล้วหนูก็จะยกมาแค่หกอย่างนะคะ สมุนไพรที่หาได้ง่ายมากเลยค่ะ ก็กระถินนะคะ ก็จะช่วยบำรุงกระดูก แก้ท้องร่วงบำรุงตับ สองนะคะมะขามรสเปรี้ยวฝาดก็จะใช้เป็นยาแก้ไอ แก้โรคบิด ฟอกโลหิต ขับลมในลำไส้ สามมะขามป้อมก็จะช่วยบรรเทาหวัดและอาการเจ็บคอ สี่สะเดา มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ดอกกระเจียวอ่อน ก็จะขับลมกระเพาะอาหารบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หกกระบองเพชร ช่วย สลายไขมันเก่า ช่วยลดน้ำหนัก
แรกเลยนะคะสรรพคุณของ ตาขบป่าค่ะ ก็ในผลนะคะก็จะมีวิตามินบีสูง ช่วยแก้อ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียน เป็นยาระบายค่ะ
นะครับผม ตรงที่ว่า เพื่อนนั้น ไม่ได้มีแค่กินอย่างเดียวนะครับผม แต่ว่า นำมาใช้ทาด้วยนะครับผม
ค่ะ สมุนไพรอย่างแรกนะคะ ของกลุ่มหนูก็คือ ใบสาบเสือค่ะ เป็นพืชตระกูลใบค่ะ แก้ปวดท้อง แก้แผลเรื้อรัง แก้ความดันโลหิตสูง แก้พิษแมงกะพรุนค่ะ ช่วยห้ามเลือด เพราะใบสาบสุสาบเสือมีสารช่วยให้เส้นเลือดหดตัวค่ะ
เป็นประเภท เครือ แก้โลหิตเป็นพิษ แก้ไข้ แก้ร้อนใน พริกไทย เป็นเพศเครือหรือเถาวัลย์
มีประโยชน์โดยเช่นนะครับ มีต้านอนุมูลอิสระอิสระครับ แล้วก็ช่วยใน ให้ชะลอวัยครับ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆได้ครับสองครับ เพื่อเจริญภูมิต้านทานแล้วก็ให้ร่างกายเราแข็งแรงครับ
นำดอกโสนไปผัดกับน้ำมัน เพื่อให้มีวิตามินที่ละลายในน้ำมันออกมา ถือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน หรือนำมาทำเป็นแกงส้มดอกโสน โดยสรรพคุณทางการแพทย์ ไทยระบุว่าดอกโสนมีรสจืด มัน เย็น สรรพคุณแก้พิษร้อน ถอนพิษไข้ ซึ่งมีสรรพคุณเดียวกับดอกแค
ขับถ่ายนะครับตำลึงผมก็จัดในประเภทไม้เถานะครับ ช่วยแก้โรคผิวหนังครับ ตะไคร้ผมก็จัดเป็นไม้เถาครับบำรุง ไฟธาตุหรือว่าธาตุไฟในร่างกายของเราครับ ปีกผมจัดเป็น ไม้พุ่มเหมือนกันครับแก้ไข้พิษ
จัดสารพิษออกจากระบบเลือด ตับและไต ทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่ใช้กินกับอาหารเผ็ดค่ะ
อยู่ในกลุ่มยาเย็น ใช้บรรเทาอาการแก้หวัด แก้ไอ และแก้เจ็บคอ มะกรูด ช่วยอาการไข้ ถอนพิษสำแดง แก้ลมจุกเสียด กระทุ้งพิษไข้ แก้พิษฝีภายใน และช่วยอาการเสมหะเป็นพิษ
ก็สรุปอย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็เพื่อนๆทุกคน มีลักษณะที่ การแยกประเภทเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็มีรายกลุ่มที่เหมือนกัน แล้วก็สมุนไพรที่เพื่อนๆนำเสนอมาก็เป็นสมุนไพรที่หาได้ตามบ้านเรานะครับ ก็มันจะมีอยู่ประมาณสองประเภทหลักๆนะครับ ที่เพื่อนใช้แยกกันก็คือใช้แยกโดยการ โดยเกณฑ์ที่ว่า เราจะกิน หรือนำผลอันนั้นนะครับ มาทำเป็นสมุนไพรได้ไงนะครับ ก็อย่างเช่น ฟ้าทะลายโจรนะครับ เราก็กินใบแล้วก็จำแนกเป็นหน่วยใบมานะครับและแยกเป็นใบใบใบดูตามลักษณะของสมุนไพรนั้นๆนะครับ ว่าใช้ส่วนไหนได้บ้างครับ ก็จะแยกไปรวมกันนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือก็จะมีแยกแบบว่า เป็นสมุนไพรร้อนเป็นสมุนไพรเย็นต่างๆ แยกกันออกมานะครับ แล้วก็มีวิธีการใช้วิธีการทำสมุนไพรเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็สมุนไพรไม่ได้มีแค่ใช้ภายในเท่านั้นนะครับ ก็มีใช้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแตกต่างกันไปแต่ละสมุนไพรครับ
ก็ สิ่งที่เพื่อน ถามหรือว่าสิ่งที่เพื่อนเสริมนะคะ ก็จะมีแค่อย่างเดียวค่ะ ก็คือการ ถามว่าการใช้เกณฑ์อะไรในการแยกค่ะ ส่วนมากก็จะมีการใช้เกณฑ์ในการแยกก็คือในการดูว่าลักษณะของพืชเป็นอย่างไรเป็นชนิดแบบไหนค่ะ แล้วก็เป็นพืชประเภทแบบไหน เช่น พืชลำต้นสูงอยู่ด้วยกัน ก็จะเป็นก็จะอยู่ในประเภทพืชไม้ยืนต้นอย่าง
พอ
ครับ